สวัสดีครับ TH Music Review ยินดีต้อนรับ รวบรวมรีวิวและความคิดเห็นนานาชาติที่มีต่อเพลงไทย วันนี้เรามีคอมเมนต์ต่างชาติของ เอ็ม วี เพลง ฉลามชอบงับคุณ จาก Bonnadol มาให้ฟังกันครับ เราไปเริ่มกันเลย โดยคอมเมนต์แรกเป็นภาษาสเปน ฉันตกหลุมรักเสียงร้องของ Bonnadol อันนี้ต้องบอกก่อนว่าภาษาสเปนอาจจะไม่ได้มาจากประเทศสเปนเพียงประเทศเดียวนะครับ เพราะว่าภาษานี้ใช้กันในหลายสิบประเทศเลยในโซนอเมริกาใต้ คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นภาษาสเปนอีกนะครับ เพลงนี้กำลังฮิตมาก ฉันดีใจที่ในที่สุด Bonnadol ก็เป็นที่รู้จัก เพลงนี้มาจากซีรีส์หรือเปล่านะ คอมเมนต์ต่อมาจากปานามา ยินดีด้วยกับหนูน้อยที่น่ารักของเรา เป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ไม่เคยสงสัยในความสามารถของคุณเลย ต่อมาเป็นความเห็นในภาษาสเปนครับ ฉันรักเพลงนี้หยุดฟังไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาจากชาวฝรั่งเศส เพลงนี้ไม่เคยพลาด ที่จะทำให้ใบหน้าฉันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ต่อมาเป็นคอมเมนต์ในภาษาสเปน ฉันชอบจังหวะเพลงและการเต้นของคุณตอนเวลาที่สองนาทีสิบเก้าวินาที ฮ่าฮ่าฮ่า ภูมิใจในตัวคุณเสมอ คอมเมนต์ถัดมา โอ้ my god Bonnadol คุณไปอยู่ไหนมา ฉันชอบท่อนของ ไอ วี บี เพลงนี้ติดหูมากจนฉันอยากจะฟังซ้ำๆ ขออภัยด้วยนะครับถ้าออกเสียง ไอ วี บี ผิด คอมเมนต์ถัดไป เพลงนี้กลายเป็นเพลงอันดับหนึ่งของฉัน มันเพราะและติดหูมาก ความเห็นต่อมา ฉันชอบเสียงเบสของเพลงนี้จริงๆ บวกกับเสียงสังเคราะห์ในเพลงนี้ ฟังแล้วรู้สึกดี ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากชาวอินโดนีเซีย เป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมจาก Bonnadol รักเพลงนี้ คอมเมนต์ถัดมาจากชาวบราซิล ฉันรู้จักก็เพราะว่าวอได้ร้องเพลงนี้ รักเพลงนี้ ความเห็นต่อไป เพลงนี้กลายเป็นไวรัลใน TikTok และ Instagram Reel รักเพลงนี้ คอมเมนต์ต่อมา สวัสดีจากบราซิล ความเห็นถัดไปครับ ฉันชอบเมโลดี้มากๆ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเอาแต่ฮัมเพลงนี้ทั้งวัน แมวของฉันคงคิดว่าฉันบ้าไปแล้ว ต่อมาเป็นความเห็นในภาษาสเปน ไม่รู้มาก่อนว่าเพลงนี้เป็นของ Bonnadol เลยทำให้ฉันรักมันมากขึ้นกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อไป วันนี้ครูสอนเต้นซุมบ้าของฉันเปิดเพลงนี้ มันทำให้ฉันตกหลุมรักเพลงนี้ทันทีเลย ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากเวียดนาม เป็นเพลงที่น่ารัก ฉันรักเพลงนี้ ความเห็นต่อมา เพลงนี้ติดหูมาก แม้แต่น้องสาวที่ยังเรียนอยู่ชั้นประถมก็ยังชอบเพลงนี้ พี่ทำได้เยี่ยม คอมเมนต์ถัดไป ฉันมาจากมาเลเซียไปเที่ยวที่หาดใหญ่ แล้วเพลงนี้ก็โผล่มาใน TikTok ตอนนี้ฉันติดเพลงนี้เข้าแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ฉันเป็นแฟนเพลงจากไต้หวัน ฉันได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกจาก Instagram ก็เลยตกหลุมรัก เป็นเพลงที่น่ารักมากจริงๆ ความเห็นต่อมาจากอินโดนีเซียครับ เพลงนี้วนอยู่แต่ในหัวฉัน รักเพลงนี้ และส่งความรักให้จากอินโดนีเซีย เพลงสุดยอด ฉันติดเข้าให้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาจากเวียดนาม เพลงดีมากๆ ความเห็นถัดไป ฉันมาจากฟิลิปปินส์ แล้วก็พบว่าเพลงนี้ติดหู มันให้อารมณ์เหมือนเพลงป๊อปเกาหลีเลย ความเห็นต่อมาจากเวียดนาม เพลงน่ารัก เสียงร้องก็น่ารัก ฉันประทับใจกับเสียงของคุณจริงๆ แถมยังเป็นเอกลักษณ์ ความคิดเห็นต่อไป เพลงนี้เพราะมาก รักจากอินเดีย คอมเมนต์ต่อมาจากมาเลเซีย ฉันสนุกกับเพลงนี้มาก ต่อมาเป็นความเห็นจากเวียดนาม เพลงนี้น่ารักมาก ต่อกันเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันชอบเพลงนี้มาก มันน่ารัก รักจากเนเธอร์แลนด์ คอมเมนต์ถัดไปจากเวียดนาม เพลงนี้น่ารักมาก ฉันตกหลุมรักกับเมโลดี้เพลงนี้ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ในภาษาจีนนะครับ ช่วยแปลเป็นภาษาจีนได้ไหม เพลงนี้ดีมาก ฉันเรียนรู้อยู่เพียงท่อนแรกๆ สัญญาว่าจะเรียนภาษาของเพลงนี้ อย่างน้อยก็สักครึ่งเพลง ต่อมาความเห็นจากลาว ดีต่อใจ คอมเมนต์ต่อไปจากเกาหลี สวัสดี ฉันกำลังฟังเพลงนี้ ความคิดเห็นต่อมาจากลาวครับ ตามมาจาก Tower of Love แล้วก็มาตาม ไอ จี เลยเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นเจ้าของเพลงนี้ ก่อนหน้านี้เคยแต่ได้ยินเสียงเพลงไม่เคยดู เอ็ม วี ต่อมาคอมเมนต์จากอินเดีย ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แต่มันสนุก คอมเมนต์ถัดมาจากมาเลเซียครับ สวัสดีจากเพื่อนบ้าน เอาละครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ